เบิ่งน้ำแดงครับ เปิดแล้วเปิดซวงมัน
ไอ้เกียนยอมรถแน่
คู่กับแท้มัน
ไอ้เกียนยืมรถแน่
ฮะ
อืม
โอ้ โถ
มินไปห้องไปซื้อขนมอีกไป
ไป
เอาเงินมา
มึงบ่แม่นเล่นฟุตบอลที่เดิน อ๋อเงินของไอ้แฮม
ไม่เนี่ย
ของไอ้แฮมบ่มี
โอ้ยเอีย
ไอ้แฮมได้ฝาก
มึงอยากกูเฮีย
ฝาก
ฝากโทรศัพท์
ว้าว
อีเมียนกูเอาแล้วกูนี่เด้อสิบห้าบาท เอาหมวกเงินห้าบาทนะ
โอ้เดี๋ยว
เมียนเดี๋ยวกูถีบเอง
ปวดขา ไม่ยืนจะเคียงไง เดี๋ยว
โอ้ตาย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 
โอ้
ออกบ่ฮู้ บ่ออก เขาก็ บ่เขาอีกโอ้ เอาเอาไต่บ้านนี้ไต่บ้านนี้